ครับผม วันนี้พามาดุดมันนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ 15 ไร่ครับ โอ้ ห้วยบงครับ นี่ห้วยบง มีแต่หัวใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ เนียงไหนโชว์ดิ โอ้ นี่หัวยาวครับ ยาว ไม่ใหญ่มากครับ แต่ยาว ห้วยบง 8 เดือนครับ 8 เดือน ดูครับ ห้วยบงครับ ฝั่งนี้ห้วยบงครับ ฝั่งนี้ห้วยบง ฝั่งนี้จะเป็น 81 นะครับผม วันนี้พามาดูห้วยบงก่อน โอ้โห ดูหัวนะครับ ดกมากครับ ดูครับ โอ้ ยกไม่ขึ้นครับผม ดกมาก ก็มีทั้งหัวใหญ่แล้วครับ แล้วก็หัวยาวปนกันนะครับ โอ้โห ห้วยบง เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ กดถูกใจให้คุณพ่อพาทำด้วยครับ คุณพ่อพาทำพามาดุดมันครับ อือหือ ดูครับดู เดี๋ยวรอรับชมคลิปเต็มกันนะครับ